สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการลงทะเบียนใช้งานโปรแกรม xPangYa นะครับ ซึ่ง หลังจากที่เรา โหลดมาแล้วแล้วเราก็ติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับ เราก็ต้อง เปิดมาที่โปรแกรมก่อนนะครับ จากนั้นเราก็คลิก ตรงคำว่าลงทะเบียนใช้งานนะครับ คลิกตรงนี้ เสร็จแล้ว เราก็ใส่ username password นะครับ ซึ่ง username กับ password นะครับ ต้อง มีมากกว่า 4 ตัวอักษรขึ้นไปนะครับ ทีนี้ผมลอง ใช้ user test ดูนะครับ ถ้า v สักนะครับ รหัสผ่าน 95 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 ครับ ชื่อเป็นทวี ศัก แบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ต้องตอบคำถามนะครับ ถ้าเราตอบคำถามผิด เช่น 50 บวก 2 ได้เท่ากับ 51 นะครับ โปรแกรมก็จะไม่ให้ลงทะเบียนนะครับ มันก็จะบอกตอบคำถามผิดลองใส่ใหม่ ทีนี้เราลองใส่ตอบคำถามถูกนะครับ แต่เรา ใส่ password ไม่ครบ อย่างนี้ มันก็ขึ้นให้ว่าโอเคต้องใส่ ให้มันมากกว่า 4 ตัวอักษรนะ เราก็ใส่ไปครับ จากนั้นเราก็กดลงทะเบียนเลย พอเราลงทะเบียนเสร็จแล้ว ทีนี้ ก็สามารถเข้าใช้งานได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าต้องการสอบถาม วิธีการ ตั้งค่าโปรแกรมกับตัวเกมยังไงให้สามารถใช้ด้วยกันได้ หรือ Excel แมทกันยังไงกับโปรแกรม ก็สอบถามเข้ามาในกลุ่มนะครับ ซึ่งก็จะมีเพื่อนๆในกลุ่มเขาจะตอบบางทีผมติดธุระผมอาจจะยังไม่ว่างตอบตอนนั้นนะฮะ ก็ยังไงก็ฝากโปรแกรมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูก่อนนะครับ ผมยังไม่ว่าง <laughs> ถ้า v สัก 94 ตัวนะครับ95 ตัวนะครับ กดล็อกอินเลยนะครับ ถ้าเข้ามาครั้งแรกอีกนิดนึงนะครับ อย่าไปกดเปิดใช้งานคำนวณ Excel นะครับ ให้เราเข้าล็อกอินไปก่อนเนาะ ทีนี้เราก็มาตั้งค่าอะไรก็ว่าไป นะครับ